ในยุคสมัยแห่งการผจญภัยยุคแห่งความกล้าหาญและเสรีภาพ ที่ดินแดนตะวันตกอันไกลโพ้นเต็มไปด้วยความหวังและโอกาส ความฝันมากมายถูกสร้างและถูกทำลายในเวลาเดียวกัน และนี่คือเรื่องเล่าของชายคนหนึ่ง ที่กล้าฝันในดินแดนแห่งความท้าทายนี้ เขานั่นคือ Richman Corio ชายหนุ่มที่มีความฝันอยากจะเปิดกิจการรถไฟในรัฐฟรอนเทียร์ และนี่คือเรื่องราวของเขา Richman Corio ชายหนุ่มจากครอบครัวชนชั้นกลางได้อพยพมาจากดินแดนทางตะวันออกของอเมริกา เขานั้นเป็นคนสัญชาติอิตาลี พ่อแม่ของเขานั้นเป็นคนอิตาลีโดยแท้ ได้ย้ายถิ่นฐานมายังอเมริกาเพื่อมาตั้งร้านขายของชำเล็กๆ ในดินแดนทางตะวันออกของอเมริกา เมื่อชีวิตในเมืองเดิมที่ไม่มีอะไรเหลืออีกต่อไปแล้ว และธุรกิจเริ่มซบเซา Richman จึงตัดสินใจขายทุกสิ่งที่ครอบครัวนั้นได้สร้างเอาไว้ และมุ่งหน้าสู่รัฐฟรอนเทียร์โดยความหวังที่เต็มเปี่ยมว่า อยากจะบุกเบิกเส้นทางคมนาคมของรัฐฟรอนเทียร์ ดินแดนที่เต็มไปด้วยภูเขาและทุ่งหญ้าที่เขียวชอุ่ม บริษัทของเขานั้นต้องการที่จะเน้นเทคโนโลยีรถไฟที่แข็งแกร่งและคล่องตัว มีเป้าหมายเพื่อเชื่อมต่อเมืองต่างๆ ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนและสินค้าเกษตรกร และพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชน แต่โชคชะตาก็ทดสอบเขาทันทีที่เขาเหยียบย่างลงมาจากรถไฟ Richman ถูกปล้นจนหมดตัว เหลือแต่ตัวกับหัวใจที่แทบจะแตกสลาย จากชายที่มีความฝันกลายเป็นยาจกที่ไร้บ้าน และต้องขอทานเพื่อมีชีวิตอยู่ต่อไป แต่ชีวิตของ Richman นั้นเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง เมื่อมีผู้หญิงใจดีคนหนึ่งคอยให้ความช่วยเหลือเขา แม้จะเป็นเงินเพียงเล็กน้อย แต่ก็มากพอที่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ ให้เขาได้เริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมา
ทำทานเหรอ
ใช่แล้วนะฉันไม่มีตังค์นะ
เอาได้ เอาตังไปซื้อข้าวก่อน
โอ้ขอบคุณมากเลยนะ ฉันมีแค่70 เซนต์นะทั้งตัวฉัน
เอาไปซื้อข้าวค่ะซื้อข้าวซื้อน้ำกินก่อน
โอ้ ขอบคุณมากเลยนะ เขาได้ทำการหางานพิเศษ ทั้งตกปลาล่าสัตว์และรับจ้างในเมืองวาเลนไทน์ และจนในที่สุด เขาก็ได้เจอกับผู้ร่วมอุดมการณ์ก็คือมาร์ตินโจนและวิลเลียม ทั้งสามได้นั่งคุยกันในซาลูน และได้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจกัน และร่วมมือกันสร้างธุรกิจที่เป็นธุรกิจรถไฟ
ก็ร่วมลงทุนได้นะ
ว่าแต่คุณเป็นคนอังกฤษหรือเปล่าเนี่ย ดูทรงการแต่งตัวแล้วเหมือนกับคนอังกฤษเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ฉันเป็นนักวิจัยนะ
โอ้เป็นนักวิจัยเหรอครับดีเลยนะเนี่ย
โอ้
แต่คุณเป็นสุภาพบุรุษของอังกฤษนี่น่าจะสนใจการลงทุนใช่ไหมล่ะครับเนี่ย
ก็ค่อนข้างนะ
ถ้างั้นคุณก็จะเป็นคนคอยดูแลเรื่องของธุรกิจก็คือมาช่วยผมออกเงินลงทุนใช่ไหมล่ะเนี่ย วันนี้ฉันต้องการหาคนไปทำธุรกิจรถไฟ ว่าแต่นาย ตอนนั้นนายบอกว่านายเก่งเรื่องปืนใช่ไหมล่ะเนี่ย
ใช่แล้ว
โอเค
ข้าเคยเป็นนักล่าค่าหัวมาก่อนนะ
แน่นอนว่ารถไฟฉันต้องมีคนคอยคุ้มกันนะเผื่อว่าพวกโจรมันจะมาปล้นนะอย่างเมื่อวานนี้ฉันก็โดนปล้นไปด้วยนะแต่งั้นตอนนี้เราก็มีกัน3คนแล้ว แต่ว่าเราต้องขาดอีกตั้ง5คนนะเพราะว่า เราต้องมีหน่วยคุ้มกันแล้วก็คนที่คอยขับรถไฟด้วยตอนนี้ ต้องหาคนที่มีฝีมือในการขับรถไฟด้วย เอาละระหว่างนี้ไหนๆก็เรามาคุยธุรกิจกันแล้วงั้นเรามา หาอะไรกินกันดีกว่าทีเดียวนะหลังจากพูดคุยหาผู้ร่วมอุดมการณ์และหุ้นส่วนได้เรียบร้อยแล้ว Richman ก็ได้เปิดรับสมัครผู้ร่วมอุดมการณ์เพิ่มเติมทั้งในส่วนของการรถไฟและพนักงานบริการ ซึ่งแน่นอนว่าการเปิดกิจการรถไฟนั้นจะต้องมีคนจำนวนมากในการคุ้มกันรถไฟ และท้ายที่สุดเขาก็ได้คนที่พร้อมที่จะร่วมอุดมการณ์กับเขาจำนวน 8 คนด้วยกัน และวันนั้นก็มาถึง วันที่เขาจะได้เปิดกิจการรถไฟ ของตนเอง
เอาละเนื่องในผมได้ไปคุยกับทางท่านประธานาธิบดีแล้วนะเขาได้มีสินน้ำใจในเรื่องของการเดินทางสำหรับชาวบ้านของชาววาเลนไทน์ของเรานะว่าช่วงนี้การเดินทางเนี่ยไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่เขาจึงได้ส่งในเรื่องของ ให้ผมเนี่ยนำรถไฟนำเข้ามาจากต่างประเทศนะให้พวกคุณได้ใช้งานกันซึ่งมีคุณริชแมนนะเป็นผู้กำกับดูแลในส่วนของตรงนี้นะ
นะครับ
เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาทางผมผู้ว่า ฮิกสเตอร์ดิวิงตันขอกล่าวเปิดงานรถไฟณบัดนี้
โอ้เย่ตบมือตบมือเย่
เออ โอ้ยินดีด้วยยินดีด้วย เจริญก้าวหน้านะ
และในที่สุด รถไฟโลฮานแลนเวย์ ก็เปิดดำเนินการ อย่างยิ่งใหญ่ ความเจริญและความหวังเริ่มปรากฏขึ้นในรัฐฟรอนเทียร์ ริชแมนยืนยิ้มอย่างภูมิใจแต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดกำลังจะตามมา กลุ่มโจรเม็กซิกันนำโดยเจสซี่เดอะคิดเขาปล้นรถไฟขณะเดินทางไปยังเมืองเซนต์เดนิส สินค้าที่มีค่าถูกปล้นไปทั้งหมด ริชแมนถูกมัดและทำให้อับอายต่อหน้าผู้โดยสาร
ชื่ออะไรคนขับรถไฟ
ฉันริชแมนอ่ะ
ริชแมนเอาละ
ริชแมนเหรอ ฉันเคยเห็นประกาศ ที่วาเลนไทน์ดูท่าไอ้หมอนี่คงเป็นเจ้าของเลยไม่ใช่หรือยังไง ใช่ไหม
ใช่นะ
ฮ่าเราเจอตัวใหญ่ตัวเป้งเขาให้แล้วอ่ะ
โอ้
ฉันจะตัดเชือกแกออกแล้วอย่าทำอะไรโง่ๆเราริชแมน
เอาละ อย่างแรกเลยลูกพี่
ดูไว้ละกัน ฉันจะกลับไปอยู่ตรงนั้น
คลังสินค้า
โอ้
นายช่วย ขึ้นไปหยิบแล้วเอามาวางไว้ข้างหน้าลูกพี่ฉันได้หรือเปล่า
ได้เลยนะ
จำไว้ความหวาดกลัวนี้ แล้วไปป่าวประกาศ เจสซี่เดอะคิด คือรถไฟไปได้แล้ว แล้วขับออกไป
ริชแมนดูรีว่าครั้งนี้คือบทเรียนที่หนักหน่วงแต่ความพ่ายแพ้ครั้งนี้กลับทำให้เขามุ่งมั่นขึ้นกว่าเดิม เขาจะไม่ยอมให้ความฝันที่สร้างขึ้นมาด้วยน้ำมือพังทลายลงง่ายๆ ไม่ว่าชีวิตจะล้มลงกี่ครั้ง ก็ไม่สำคัญเท่ากับการลุกขึ้นยืนหยัดใหม่ เพราะรถไฟแห่งชีวิต จะแล่นไปข้างหน้าได้ก็ต้องมีหัวใจที่กล้าหาญนำทาง และอนาคตของ Richman จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ที่ Red Dead Redemption Serve Project Frontier